มีน้ำชาเขียว แต่เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
Hello? Anybody there?
โอ้มีแมงสาบ โอ้โห สกปรกแน่ เอ้ย
Are we awake?
อุ้ย
Is everyone else all right? The city.
Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now.
อะไรอ่ะ เอาแมงสาบหาย
A hospital?
This place is necessary for you. You're always welcome here.
I've been hospitalized?
I'm afraid I cannot answer that. This way, please.
ไอ้ยาเปิดประตูให้กูด้วย
Smells like medicine.
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อมาหาเราเหรอ
You are all right. Please, relax.
จะให้กูผ่อนคลาย
Please, have a seat.
นะได้นั่ง มันจะช่วยเราเหรอ
What the hell?
เฮ้ยอะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย ช่วยกูยังไงวะ เนี่ย
You mustn't fight it. This is for your own good.
ฮะ เดี๋ยว อะไรอะ
No. Stop.
อะไรอะ
There now, you see? All better.
Lady, am I going crazy? Huh?
อุ้ย โอ้ my god
Now what makes you say that?
เฮ้ย ทำไมไฟไหม้อ่ะ
I'll be waiting.
กูตายยังเนี่ย อ้าว แล้วก็ว้ามาที่เดิม ไฟลนตูด ไฟลนตูด ร้อนร้อนร้อน ลำบาก ลำบากจริงๆ
Shit. What the hell is going on? Where am I?
ต้องสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน The Evil Within ภาคแรกนะฮะ แล้วต่อจาก part 2เลย เอ้ย ต่อจาก part แรกสิ เดี๋ยวนะ คือผมต้องมาไหน ใส่ลิงก์ กดตัว V เพื่อรักษา กดยังไงใช้ไง อ๋อ มันจะฉีดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยหายเจ็บเฉย โอ้ยเราสามารถต่อยได้แสดงว่าต้องมีตัวอะไรแบบให้เรามาซัดหน้าแน่ๆเลย F attack ว้าว โอ้โห ไส้ไหลเลยฮะ เป็น แพะแกะอะไรเนี่ย สักอย่างหนึ่ง ตรงนู้นเห็นแสงสว่างนะ น่าจะมี อ๋อ ตะเกียง โอ้ย เฮ้ย เพื่อนเราหนีใช่ปะ น่าจะเพื่อนเราฮะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ เฮ้ย ลุมกินโต๊ะเลยเหรอ โอ้ กำลังรับทานอาหารเย็น ตายแล้ว ยังไงวะเนี่ย อ๋อมีปืนตรงนี้ โอเค รู้เรื่องนะ มีกระสุนจ้า
Connolly?
โอ้ยชิต ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยจะ โอ้ my god โอ้โห Resident Evil เดี๋ยว ยังไงล่ะครับ ยังไงครับ กูเรียน มา นี่นะ นี่นะ โอ้ย ตบแรงเหมือนกันนะ ตบแรงเหมือนกันนะเนี่ย ตบแรงเหมือนกัน ตบแรงเหมือนกันนะเนี่ย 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 โอ้ my god หัวหลุดเลยฮะ โอ้ชิต โอ้ยน่ากลัว น่ากลัว น่ากลัว โอ้ my god เราฆ่าเพื่อนเราไปแล้วฮะ <laughs> เราฆ่าเพื่อน เพื่อนตาย กดตัว Q เปิดอันนี้ ใครวะน่า น่าจะเป็นในไอหัวขาวที่มันอยู่ในรถเราคันแรกมั้ง ตอนแรกมั้ง โอเค ตีไม่ได้ด้วย
Hurts! Hurts! Whoa.
โอ้ย
Were you warning me about this? You were Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you.
Should help you.
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
Hospital, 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 hospital!
What the fuck?
<laughs> เดี๋ยวนะ มันจะให้เรา มันเป็นระเบิด โอ้ my god ต้องมีอะไรอย่างนี้เยอะๆแน่เลย กดชิปวิ่ง แต่เราไม่วิ่ง วิ่งไหนก็ได้ อู้ชิต มีคนนอนตายฮะ เช็คศพ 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 ไม้ขีด burn ได้ฮะ แต่เราไม่ burn หรอก ไม่น่าเกิดมาหรอกมั้ง มันจะสอนเรา burn ทำไม เราเก็บไว้ใช้ ตรงนู้นก็สามารถไปได้ ขอไปหน่อยได้ไหม ก็ไปได้จริงแหละ แต่เราอยากมาตรงเนี้ย โอ้โห มันเหนื่อยอ่ะ ตายแล้วเราจะวิ่งหนีใครทันวะเนี่ย อย่างเงี้ย เปิดไงอะ โอ้เชิด อุ้ยประตูอัตโนมัติ เดี๋ยวนะ เก็บมา โอ้โพลิจ้า โอ้ยเจ้ย โอ้โห
Shit.
ส่องกระจกแตก แล้วกลับมาที่เดิม
What the? Back here again. I must be losing it.
กลับมา ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สัญลักษณ์ก็เริ่มเปลี่ยน ไป
I don't know if that was a bad dream
เอ้า แล้วนางพญามารคนตะเกีย
or this is.
Whatever is the matter?
พูดปุ๊บก็มาปั๊บเดี๋ยวมันสามารถทำอะไรได้บ้างไงเครื่องเนี้ย อุ้ยมันขึ้นว่าอัปเกรดเหรอแสดงว่ามันต้องมีในเดี๋ยว ภาพอัปเกรดมันก็น่ากลัวจริงๆอ๋อเนี่ยเหรอ มีพลังชีวิตแล้วก็ max sprint time melee damage โอ้ my god แต่มันแพงจังเลยอะ โอเคเราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเราดูแล้วว่าเราสามารถเพิ่มเลือดได้แล้วก็ melee damage และอะไรอีกอะ และหลายๆอย่าง รู้ว่าหลายๆอย่างพอละ ขนาดกูอยู่ดีนี้กูยังเหนื่อยเลยเหรอ บ้าจริง เดี๋ยวแต่ syringe จำได้ว่าเก็บมาหลายอันไม่ใช่เหรอ โอ้ยผมก็หลอนเกมนี้วะเอาเตะประตู คือมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยนะฮะ สำหรับเกมนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบเลือดหรือตกใจอะไรง่ายๆนะฮะแบบ เห็นปุ๊บตกใจอะไรอย่างนี้แนะนำให้ปิดคลิปไปเลยนะฮะ อุ้ยนั่นอะ มันวิ่งหนีเข้าบ้านไปแล้ว กด control ครับแล้วกด จะกลายเป็น sneak kill มาว่าไงเพื่อน จึ๊บ จิ้มให้นี่แน่โอ้โห เราสามารถ burn ได้จ้ะ ไม่เอาไม่ burn bye เพื่อน ไปแล้ว โอเค มันสอนกระทั่งเราปีนน่ะ โอเคเปิดตะเกียงไว้ฮะ ไฟลุก อะไรเหรอ เฮ้ยมีเอ้าผู้รอดชีวิตฮะ
Hey, are you guys from around here?
เป็นผู้รอด ชีวิตที่ดูเหมือนไม่น่ารอดชีวิตเลยวะ
I don't know where.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ my god แปลงร่างเฉย อุ้ย เฮ้ย เอามีเพื่อนอีก โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะ ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ไป sneak kill ได้ไหม เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ หนีหนีหนี หนีหนีหนีก่อนหนีก่อน มันไม่น่าแบบฉลาดมาก ไม่น่าฉลาดมากฮะตัวนี้โง่โง่ตัวนี้โง่ เดี๋ยวมันชักปืนยังไงมันชักปืน
I feel like I'm being pulled just looking at it.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใคร โอ้แน่เพียงชิดใกล้แค่เธอก็ยิ้มทุกอย่างโอ้โหโอ้ my god เดี๋ยวคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน ยังไงมึงมงเท่งมงเลยมึงมา โอ้แค่เพียงชิดใกล้ เดี๋ยวกูเจ็บ เราเจ็บมากฮะจะทำยังไงดี มันไม่ลุกเนาะ โอ้โดนตี เดี๋ยวเราคงต้องเซฟกระสุนไว้ฮะ เอาวะ ระยะนี้เผาขน ระยะนี้ มา อุ้ย headshot เอาว่ะ โคตรโหด เดี๋ยวนะต้องเช็คก่อนมันอาจจะมีระเบิด ไอ้นี่ อันตราย เก็บไม่ขีดเลย นี่เดี๋ยวขอดูเผาหน่อย อ๋อเผาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เก็บมาเลย <laughs> มันจะได้แบบดูไม่เปลือง เฮ้ยของที่ต้องการ เดี๋ยวนะมีซีลิงจ้า เยี่ยม เยี่ยมเลยพูดเลยว่าเยี่ยมเคิด โอเคแล้วก็ออกมาตรงนี้เนาะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจหมดเลยเสียงประตู มึงทำเสียงประตูได้น่ากลัวมาก ตัวนู้นก็นอนอยู่ตรงนู้นนะเอ้าศพหายเหรอ แต่ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง ไอ้ กระสุนนัดเดียวจ้าแต่ว่ามีเยอะ ใช่ไหมเหมือนมีเยอะ นู่นหนึ่งตัว อุ้ยชิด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 ปิดไฟกันปิดไฟกัน หลบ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  คือผมจะไปยังไงมันปีนได้ไหม ปีนได้ ถ้างั้นมึงก็โดน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวทำไมต้องเสียไม้ขีดกับมึงวะเนี่ยทั้งที่กองไฟก็อยู่ใกล้ๆโอเคไม่น่ามีอะไรนะ เดินเดินไปเลย ไปตรงนี้ เฮ้ย เห็นหัวเห็นหัว เก็บขวดก่อน ฮึบ เฮ้ยทำไมมึงหันมาฝั่งเนี้ย เอ้ยเดี๋ยว จุกจุกเขาเรียกว่าจุก จุกอะวิ่งจนเหนื่อยอะดิ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้ว ทำไมมันง่ายอย่างวะ นี่ไง จิ้มเลยนี่ไงโอ้โห พวกนี้มันกระจอก เอาละขอเก็บแล้วกันเอาไว้ใช้ เช็คกันฮะ ประตูเปิดปิดเอง เฮ้ยแผนที่ โอ้เยี่ยมเยี่ยม อะไรอะ กระสุน โอ้ดีดีมากฮะ เดี๋ยวนะ burn ไฮ โหมีระเบิดด้วยฮะ โอ้ตรงนี้มีของอ่ะ โอ้ยชิด นี่แน่ ตีด้วยไฟตีด้วยไฟคนไฟลุก มีไซลิงจ้าเฮ้ยกุญแจ เก็บมาเลย เดี๋ยวนะ มันเรามุดไม่ได้เหรอ แต่ก็อย่าเสี่ยงเลย แก้มันดีกว่า โอ้ตรงนี้ มียาเขียว มีกระสุน โอ้ตรงนี้สบายมาก ไปดีกว่า คือเราจดจำไว้ว่า เราสามารถใช้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ แท่งคบเพลิงอะตีมันได้ แต่ศพมันหายอีกแล้วอะ ชิดชิดชิดไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นมันไม่เห็นฮะไม่เห็นฮะ พี่เป็นอะไรปะเนี่ย เอาวะเอาวะวะ นี่แน่ headshot โอ้โหไม่ต้องเกิดเลยค่ะ เฮ้ยอยากได้คบเพลิงพี่อ่ะอันนี้มาแล้วได้แล้ว อุ้ยเดี๋ยวเห็น โอเคแก้เรียบร้อยจ้ะ ตรงนี้จะมีอะไรหรือไม่ ตรงเนี้ย โอ้มีสลิงเก็บมา เอ๊ะ มีขวด แต่ยังไม่ต้องใช้หรอกเราใช้นี่ดีกว่า ไม้ขีดเอ้ยไม่ใช่ไม้ขีดคบเพลิงโอ้ยเดี๋ยวกับดักหมีฮะ โอ้ผมต้องเดินดีๆว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหนีกันหาที่โล่งๆฮะ มีสองตัว เดี๋ยวขอวิ่งก่อนจู้ก่อน เดี๋ยวเรา ผมอยากใช้ปืน โอ้ชิต โอ้ เฮ้ยมันเหยียบฮะ เดี๋ยว กูใช้ปืนไง หยิบโอเคเอามึงสองตัวเป็นไรครับพี่เป็นไรครับพี่เฮ้ยเดี๋ยวหลุดได้หรอหลุดได้หรอหลุดได้หรอแกหลุดได้หรอแก ปิดฉาก โอ้โหไม่เป็นไรเลยเดี๋ยว โอ้โหแล้วกลับมาที่เดิม โคตรพ่อ โอเคฮะตอนนี้เรากลับมาที่เดิมละ เดี๋ยวคือเราต้องสำรวจโอ้ชิต โอ้ชิตโอ้ชิตหนีกันฮะ โอ้โอ้หนีกันหนีกันโอเคยืนตรงนี้ นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย ไม่ต้องไปเกิดใหม่นะหนู โอเคฮะเดี๋ยวผมเห็นตัวนึงมันอยู่ในนี้มะ ต้องค่อยๆเดินฮะ กลัวมีระเบิดจริงๆอ่ะ โอเคไม่อันนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอ้เดี๋ยว ลืมมอง โอ้มันมืดมากฮะ โอ้ยเจ็บเลยเจ็บเลยแต่ดีที่เราไม่ตัวขาด เดี๋ยว โหระเบิดเยอะจริงฮะ เยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหน รู้เรื่องเลยจ้าไอตัวนี้มันต้องลุก อยู่ใกล้ขนาดนี้ก็ไม่เผาก็บ้าแล้ว โอเคเปิดจ้า โอเค checkpoint เยี่ยม เดี๋ยวคือ จะมีอะไรอีกไหมเนี่ย เอ๊ะเสียงอะไร เดี๋ยวครับเราปิดไฟกัน บ้านนั้นมีบ้าน เดี๋ยวเรามาตรงนี้กัน
Good God.
ชิต
That's right. Just keep doing what you're doing.
โอ้ my god ครับโอ้ my god มันเห็นเราแล้วโอ้โห เดี๋ยว โอ้โหเยอะมาก โอ้ my god โอ้ my god หนีก่อนครับหนีหนี ตะกี้สอนให้เรารู้ว่าอย่าไปเดินเข้าหากองไฟ นะฮะ เพราะว่ามันอาจจะเห็นเรา <laughs> โหเดี๋ยวต้นหญ้าบังมิดเลย เดี๋ยวแล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนอะมันเยอะมากอะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่น่ามีอะ โอเค ผมเจอไซลิงอยู่ในนี้ประเด็นอะ แผนที่อีกแล้วครับโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมจะทำยังไงอะ น่าเห็นไหม มันกำลังกินตับกันอยู่เลยฮะ เดี๋ยวผมต้องอ้อมว่ะ เขาห้ามเข้าหากองไฟ ถ้าเกิดเราอ้อมมันจะไม่โดนใช่ไหม ถ้าเกิดอย่างนั้นผมก็อ้อมอ่ะยอมอ้อมอ่ะ โอเค ชิด จะมีกับดักอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ โอเค เราได้ 2,000 แล้วฮะ โอ้โหทุกคน ปิดไฟเลย
Good God.
ดูดิ
That's right. Just keep doing what you're doing.
เยอะมากอ่ะ ข้างหน้าก็มี อันแน่นอนฮะคือเราต้องไปนู่น ตรงไปตรงสะพานนะฮะ เดี๋ยวแต่เราไม่มีนั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรอะขวดอะ มี เอาตรงนี้ไปได้ เสร็จดิ เอาไปไม่ได้โอ้โห my god มันจะทำซอกหลืบไว้ทำไม เดินล้อไปเดินล้อไป เอ๊ะเดี๋ยวหรือว่าเราต้อง เดินเทคมันฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเทคดาวมัน โอชิตต้องหนีแล้วหนีหนี ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
Better get out of here.
ผม เล่น stealth ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวหนีกันหนีกัน วิ่ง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  โอ้ตายฮะตายฮะ โอ้แย่แล้ว ตอนนี้ถือว่าแย่มาก อุ้ยตกใจหมดเลย สองตีนไปดิสองตีนมามึงว่าไงมึงว่าไง เรือครับโอ้ยชิต โอ้ยพี่ โอ้ไรเดอร์ไรเดอร์ งงดิมึงงงดิมึงกินกูไม่ได้หรอก โอ้บางตัวนี้อะไรแทงตัวเต็มไปหมดเลยนะฮะ
หากเคียงชิดใกล้ ประโยชน์ที่ได้